สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนวันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเดิมสองคู่ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเชียร์ฟุตบอลมาเริ่มกันที่คู่แรกสำหรับฮังการีพบกับเยอรมันฮังการีชีวิตแผ่วเบาลงซัดแล้วหลังจากที่โชว์ฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดในรายการนี้ไว้ที่ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ต่างกับอินซีเล็กที่ยิ่งเล่นยิ่งเทพลงเตะ ห้า นัดเท่ากันทำผลงานอยู่ที่ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ถึงแม้พวกเขาจะเสียเปรียบที่ต้องออกไปเยือนแต่เยอรมันก็มีดีที่จะบุกชัวร์ฟันธงต่อเยอรมันในวันที่เขาต้องไปและอีกหนึ่งคู่สำหรับสวีเดนพบกับอาเซอร์ไบจานสุดยอดทางพราวจริงๆสำหรับไวกิ้งในช่วงเวลานี้พอทำผลงาน ห้า นัดในรายการนี้ไว้ที่ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ตรงข้ามกับอาเซอร์ไบจานยิงเล่นยิงกากลงเตะ ห้า นัดเท่ากันทำสถิติอยู่ที่เสมอ หนึ่ง แพ้ถึงกับ สี่ ครั้งแถมนัดนี้จะลงเตะกันที่สตรอเบอรี่อารีนาด้วยยังไงยังไงเจ้าถิ่นก็จัดพอดีคำให้ได้เน้นๆต่อสวีเดนเป็นทุกอย่างนี่คือแนวทางสองคู่สำหรับค่ำคืนนี้หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสามารถ เอส เอ็ม อี หนึ่งห้าเก้า เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ